สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาเจอกระเถากอยกำลังออกดอกครับ ก็เลยบันทึกเป็นวิดีโอมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ดอกกลอย เขาจะเป็นพืชชนิดหัวครับ หัวจะใหญ่แล้วก็ เครือเขาก็จะเลื้อยเกาะขึ้นไปตามต้นไม้สูงๆครับ อันนี้เป็นลักษณะของใบอ่อน แล้วก็บังเอิญมองไปเห็น กล้วยไม้ป่าอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นของแถมครับ อันนี้เกาะอยู่เตี้ยๆเลยครับ เกาะอยู่กับกิ่งของต้นหมากเล็กหมากน้อย กล้วยไม้ป่าพันหนวดฤาษีหรือว่าหนวดพราหมณ์ อันนี้เขาจะ มีรากที่เกาะกับกิ่งไม้แล้วก็รากอากาศก็มีครับ ก็กล้วยไม้นี่ก็ลงไปหลายคลิปแล้วครับ สามสี่คลิปแล้ว ก็อย่าเพิ่งรีบเบื่อนะครับ กลอยนี่จะเป็นพืชชนิดลงหัว หัวเขาจะกินได้ครับแต่ต้องคนทำเป็นครับ เขาจะเอาหัวเนี่ยไปปอกเปลือกหั่น แล้วก็เอาไปแช่น้ำ จนปูปลามาตอมกินแล้วเราถึงจะเอามาทำกินได้ครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณยอดเขา เป็นเขาที่ประกอบไปด้วย หินนะครับ ส่วนมากจะเป็นหิน มีดินน้อย ดินมันก็เกิดจากใบไม้ที่ร่วงหล่นทับถมกัน หลายสิบหลายร้อยปีเกิดเป็นดิน ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ดอกกลอย แล้วก็มาจบคลิปที่ดอกกล้วยไม้ป่านะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ